ก็ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเปิด โซนผักโซนที่สองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับไม่มีแดดเลยนะครับวันนี้นะครับ ก็ครึ้มๆนะครับ แต่ก็ไม่เห็นยังไม่มีฝนนะครับ วันนี้ก็ผม ว่าจะทำวางระบบน้ำนะครับ ในแปลงผักที่ทำไว้นะครับ ก็เพราะว่าเราขี้เกียจรดผักนะครับ <laughs> ก็เลยต้องวางระบบน้ำเพราะว่ามันจะได้ง่ายๆต่อการจัดการและดูแลนะครับ แล้วก็การให้น้ำมันจะได้สม่ำเสมอนะครับ ก็เหมือนกับว่าเราเปิด ให้มันเท่าๆกันนะครับ ให้แบบกระจายพร้อมกันเลยทีเดียวอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผม จะมีการจัดการยังไงนะครับ ในการเดินท่อของผมนะครับท่อ พี อี ของผมนะครับ เป็นท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ หรือประมาณเทียบเท่ากับประมาณสี่หุนนะครับ ก็ ก็ จะว่าจะตัดท่อตรงนี้นะครับ ท่อที่เคยเดินไว้ในโรงเห็ดนะครับ แล้วก็รื้อออกไปแล้วนะครับ ก็จะตัดตรงนี้แล้วก็จะ ทำวาล์วเปิดปิดนะครับเปิดวาล์วเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ อันนี้ก็คือเดินท่อไว้แล้ววางท่อไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ต่อสายไมโครนะครับ นี่นะครับ เดินไปประมาณนี้นะครับ ก็จะ สำหรับ จะให้ครอบคลุมสำหรับสองอ่านี่นะครับรอบรอบตรงนี้นะครับ ก็จะให้ครอบคลุม ประมาณนี้นะครับนี่มาถึงนี่นะครับ ก็ความยาว จาก อ่าก๊อกมาก็ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบห้าเมตรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกินยาวมากก็อาจจะแรงดันอาจจะไม่พอนะครับ เราใช้น้ำประปานะครับ ไม่ได้ใช้ อ่าปั๊มนะครับ เพราะว่า น้ำประปาที่นี่รู้สึกว่าจะแรงนะครับ ก่อนหน้านั้นครับมีปัญหาเรื่องน้ำประปามาตลอดนะครับ มาปีนี้รู้สึกว่าจะพัฒนาขึ้นเป็นประปาตัวใหม่นะครับ ของหมู่บ้านนะครับ ก็เลยทำให้น้ำค่อนข้างจะแรง ผมก็เลยอ่า รดน้ำผักเนี่ยผมก็เลยว่ามันน่าจะง่ายแล้วในการ ที่เราจะวางท่อนะครับ เป็น ตัวปีกผีเสื้อนะครับพ่นน้ำนะครับพ่นหมอกพ่นอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับการปลูกผักสลัดนะครับ ก็ตรงนี้ก็แบ่งเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับสำหรับวาล์วหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็จะมี อ่าตรงโซนนู้นนะครับโซนนู้นก็ทำท่อไว้แล้วนะครับโซนนู้นเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใส่แปลงผักนะครับ ก็จะเป็นเป็นพวกอ่าขอบขอบรอบๆไปตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นพวก อ่า มะละกอตะไคร้นะครับมะนาวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะไปถึงประมาณตรงโน้นนะครับ ก็ประมาณเท่าๆกันนะครับ ความยาว ก็เฉลี่ยกันนะครับ ก็จะเปิดทีละโซนทีละโซนนะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งก็คือตรงโน้นนะครับ ตรง มันมีท่อเก่าที่ผมเคย สร้างโรงเห็ดและผมทำท่อน้ำไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีโรงเห็ดแล้วนะครับ ก็เลยอ่าเป็นท่อเปล่าๆนะครับ ก็ต้องตัดแล้วก็ทำวาล์วนะครับ ต่อ ยาวไปตรงโน้นนะครับ ยาวไปปุ๊บ ระหว่างคุมไปสองแปลงข้างล่างโน้นนะครับ แล้วก็ไปแปลงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานี่มาหาตรงนี้ นะครับ แล้วก็มาคุมสองแปลงนี้แล้วก็สองแปลงนี้นะครับ ก็คือเดินท่อไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะคุมประมาณอ่าเจ็ดแปลงนะครับเจ็ดแปลงตรงแปลงยาว สี่แปลงแล้วก็แปลงเล็กๆอีกสองสามแปลงนะครับ ก็จะประมาณเจ็ดแปลง ก็อันนี้ก็กะว่าจะต่อท่อไมโครนะครับ ท่อไมโครสักอ่า ประมาณสัก สามสี่ จุดนะครับ ตรงนี้สี่จุด อ่าแปลงละสี่จุดนะครับ ตัวนั้นอาจจะเป็นประมาณสักอ่าสามจุดหรือสองจุดก็แล้วแต่ดูว่ามันมันเหมาะสมตรงไหนนะครับ ก็อาจจะประมาณสามจุดสองจุดนะครับ ก็ดูก่อนนะครับว่าแรงน้ำเราจะพอเพียงไหมนะครับ แต่ว่าแปลงที่ผมทำเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กไปหน่อยนะครับ เพราะว่าความกว้างของแปลงนี้ก็ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ซึ่งจริงๆตัวหัว ปีกผีเสื้อเนี่ยมันพ่นได้รัศมีประมาณเมตรกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราวางเนี่ยบางทีมันก็ต้อง ยอมเสียน้ำไปหน่อยนึงนะครับ ข้างๆเนี่ยมันก็จะชื้นแฉะไปหน่อยนะครับ ก็ต้องมาทดลองดูกันว่ามันจะโอเคไหมนะครับสำหรับการวางระบบน้ำ ตรงนี้นะครับ แต่ต่อไปที่จะทำแปลงในอนาคตคือต้องทำแปลงยก ยกแค่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำแปลงกว้างประมาณสักเมตรยี่สิบอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยน่าจะพอดีในการ วางระบบน้ำให้มันเหมาะสมนะครับ ตัวนี้ก็คือมันเป็นแปลงที่เราทำจากอิฐบล็อกเนาะมันก็อาจจะกว้างน้อยไปหน่อยนะครับ ถ้าจะทำเมตรยี่สิบก็คือผมว่ามันการนั่งทำงานมันมันยาวมันกว้างเกินไปอาจจะลำบากนะครับ แต่ถ้าเราทำแปดสิบเซนประมาณนี้เราก็สามารถยืด ไปทำอีกฝั่งหนึ่งได้เหมือนกันนะครับ ก็เลยเอาแบบง่ายๆนะครับ ทีนี้มันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำนี่แหละครับ ก็คือตัวนี้มันทำแปลงไปแล้วนะครับ เราก็ต้อง วางน้ำนะครับ วางน้ำเพื่อที่จะ ให้มันครอบคลุมนะครับ ตัวหัว ปีเสื้อแล้วก็อาจจะมีตัวทั้งสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ มาประยุกต์เพราะว่ามัน มันต้องใช้หลายๆรูปแบบนะครับ ถ้าแบบเดียวบางทีมัน เราต้องการน้ำพ่นไปต้นไม้เงี้ยเราไปใช้เยอะมากมันก็บางทีมันก็อาจจะออก อ่ากระจายทั่วไปนะครับหญ้ามันก็จะต้องตัดบ่อยๆ อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราต้องควบคุมน้ำตรงนี้ให้ได้นะครับ ก็พยายามนะครับ ให้มันเหมาะสมกับตัวเองที่สุดนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกัน ครับเดี๋ยวเรามาดูการต่อสายไมโครของผมนะครับ ว่าผมจะต่อยังไงนะครับ กับ ตัวที่ว่าจะเข้ากับท่อ พี อี นะครับ เพราะว่าตัวที่ซื้ออุปกรณ์มานี่ก็จะเป็นตัวนะครับมี มีหัว นะครับ หัวอันนี้ตัว เรียกว่าปีกผีเสื้อนะครับ ปีกผีเสื้อแบบ ตัวสีส้มนี่มันเป็นปีกผีเสื้อนะครับ ปีกผีเสื้อตัวนี้ก็คืออ่า นี่เห็นว่ามันเล็กมากนะครับ ผมจะใช้กับตัว นี้นะครับตัวที่เป็น ฝั่งหนึ่งจะเป็นตรงๆอย่างนี้นะครับพอดีผมดูคลิปของอ่าช่องหนึ่งนะครับ อ่าขอยกเครดิตให้ทางช่อง Mad ดี ไอ วาย นะครับก็คือผมดูว่าการระบบน้ำตัวปีกผีเสื้อเนี่ยมันง่ายต่อการ ทำนะครับก็นี่นะครับเอามาสวมพอดีนะครับเอาเบอร์เล็กที่สุดนะครับแต่สวมได้พอดีนะครับมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเราซื้อตัวที่ ในที่เขามีขายสำเร็จมันก็อาจจะแพงหน่อยนะครับตัวละชุดละยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้ซึ่งบางทีมันก็เกินงบของเรานะครับเราก็ซื้อตัวนี้มานะครับร้อยตัวนี่ก็ ตัวนี้ร้อยตัวนี่ก็ตกประมาณอ่าสี่สิบบาทนะครับเนี่ยถุงละสี่สิบบาท นะครับซื้อใน Shopee Lazada อะไรนะครับค่อนข้างจะหาได้ง่าย มันจะมี แบบสอง สองชนิดนะครับตัวข้อต่อ พี อี นะครับ อ่าตัว ตัวตัวนี้มันจะเป็นข้อต่อ พี อี อ่า นี่นะครับตัว พี อี กับ ตัวอ่าไม่ใช่ตัวไมโครนะครับตัวไมโครทางนี้เป็นเรียบๆไม่มีไม่มีตัวยึดตัวไอเขาเรียกตัวล็อก เป็นเหมือนกับป๊อกเป็นไอ ต่างระดับล็อกอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เขาเอาไปใช้กับพวกท่อ พี วี ซี นะครับโดยการเจาะ เจาะท่อ พี วี ซี แล้วก็ทากาวแล้วก็เอลงไปนะครับแต่ผมจะใช้กับตัว ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวนี้มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ที่สองฝั่งเนี่ยเป็นตัวล็อกตัวนี้คือเราจะต่อ อ่าระหว่างท่อไมโครกับตัวเจาะรูท่อ พี อี แล้วก็ยึดลงไปนะครับโดยการใช้ตัวเจาะ เจาะท่อ ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเจาะท่อ พี อี ลงไปแล้วก็ตัวนี้ ล็อกเข้าไปก็จะพอดีนะครับทำยังไงตัวนี้ผมจะใช้ท่อ ไมโครนะครับไมโคร ความยาวที่ผมกะเลยก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับตามตู้นี้เลยแล้วกัน นะครับ หนึ่งเมตรนะครับผมจะใช้ อย่างนี้นะครับ อันนี้วิธีการทำของผมนะครับ นี่หนึ่งเมตรประมาณนี้ อ่าตัวนี้คือเราต่อกับท่อ ไมโครได้เลยนะครับฝั่งนี้ อันนี้ใช้ท่อไมโครขนาดห้าทับเจ็ดนะครับที่ ที่ขายทั่วๆไปมันก็เลยอาจจะยากหน่อยนะครับ จริงๆมันน่าจะประมาณใหญ่กว่านี้นิดนึงไมโครนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ อยู่ประมาณนี้นะครับนอกแล้วนะครับตัวนี้คือเราสามารถถอดได้นะครับถอดได้แบบไม่ต้องทากาวนะครับก็คือเสียบเข้าไปก็คือมันจะแน่นพอดี นะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงก็คือใช้แบบนี้นะครับแบบสองทางแบบนี้นะครับมันเหมือนกันเสียบทางไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเสียบง่ายหน่อยสำหรับท่อไมโคร นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ ก็คือได้ ได้ท่อ พร้อมสะอาพร้อมตัว ผีเสื้อนะครับท่อไมโครเพื่อที่จะไปเสียบกับท่อ พี อี นะครับ ตัวท่อ พี อี นะครับ โดยที่ตัวที่ผมจะยึดก็คือผมดูจากช่อง Mad ดี ไอ วาย นะครับก็เขาใช้ตัวลวดนะครับผมก็ทำตามเขาก็ อ่า ฟุต ฟุตก็จะประมาณนี้ ประมาณแล้วนะครับก็คือไม่ได้วัดเป๊ะๆหรอกแต่ว่าประมาณนะครับ ก็จะความยาวประมาณนี้ ผมก็จะใช้ตัวนี้มาเป็นตัวที่จะประคองตัว อ่าท่อ อ่าไมโครตัวนี้นะครับเพื่อที่จะปักลงดินนั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้ อ่าเขาตั้งอยู่แล้วก็ไม่ส่ายนะครับอันนี้ก็คือดูจากช่อง ดี ไอ วาย มานะครับก็คือไอเดียดีผมก็เลยเอามาทำตามนะครับแล้วก็มาบอกต่อนะครับ ก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ครีมก็ได้ครับถ้ามือแข็งแรงนะครับแต่ว่าถ้ามือไม่แข็งแรงก็ใช้ครีมดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็อย่างนี้แค่นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเสียบกันนะครับ ก็จะเจาะครึ่งทางครึ่งทาง การเจาะท่อ พี นะครับก็ตัวนี้ต้องคมหน่อยนะครับถ้าไม่คมก็เจาะไม่ค่อยเข้านะครับพอดีผม อ่าของมันไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยมียี่ห้อไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับก็คือต้องเอามาฝนนิดนึงนะครับ ผมก็จะเจาะลงไปเลยนะครับ มันดังแป๊กนะครับก็ถือว่าเสร็จตัวนี้มันจะมีตัวช่วยในการ ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ เราสามารถก็ประกอบชุดนี้แล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับ แป๊กนะครับดังแป๊กก็ถือว่าสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นแผนก็คือ อ่า นี่นะครับเราก็จะมีตัวที่ว่าช่วยในการจับ ในการยึดเข้าไปในท่อ พี อี นะครับมันก็จะง่ายถ้าเรามือดันบางทีมันเจ็บมือนะครับ โอเคนะครับก็ทำการติดตั้งมินิสปริงเกอร์หัวผีเสื้อนะครับหัวผีเสื้อมีทั้งหัวผีเสื้อแบบสามร้อยหกสิบองศาสีส้มๆนี้นะครับ นี่แล้วก็ หัวแบบสีเขียวๆนี่ก็คือเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับก็ครึ่ง ครึ่งทางนะครับเดี๋ยววันนี้จะลองทดสอบเปิดน้ำดูนะครับเปิดวาล์วนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นละอองได้อย่าง แรงพอสมควรนะครับสำหรับแปลงผักของผมนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะเปิด โซนผักโซนที่สองนะครับ ก็เปิดทั้งหมดเลยนะครับ แปลงผักก็ถือว่า ไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ ก็คงจะได้ทีละโซนเนาะ แต่ก็พอเห็นน้ำไหลบ้างนะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดปิดโซนแรกก่อน ปิดวาล์วแรกก่อนนะครับ จะให้โซนที่ วาล์วที่สองไหลแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็คือ อ่าปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวลงก็ ก็พอใช้ได้ครับ พอใช้ได้อยู่ นะครับ ก็ ไม่ถึงกับแรงมากนะครับ เพราะว่า มันหลายหัวเนาะ ก็ประมาณเกือบยี่สิบหัวน้ำประปาแค่ท่อสี่หุนนะครับ ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็แต่ตอนลดเป็นประมาณสัก สองสาม นาทีนี้ก็น่าจะชุ่มพอสมควร นะครับ สำหรับ นะครับ ก็มาดู ก็น่าจะโอเคครับผม อ่าถือว่า น่าจะใช้ได้นะครับ อ่า ก็โอเค ลดประมาณสัก สองนาทีสามนาทีนี่น่าก็จะชุ่มแล้วนะครับ สำหรับแปลงผักทีนี้เราก็ไม่ต้องลากสายยางรดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกขึ้นนะครับ บางหัวที่อาจจะไหลไม่สะดวกเดี๋ยวต้องมาเช็คหัวดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นหัวโซนสุดท้ายด้วยมันอาจจะน้ำมาไม่แรงพอสมควร อ่านะครับ ช่วงต้นๆก็อาจจะแรงดีหน่อย นะครับ นี่นะครับ ตัวปีกผีเสื้อตัวนี้มันรัศมีน่าจะประมาณเกือบ เมตรห้าสิบนะครับ แต่ว่า อย่างว่านะครับ เพราะว่าแปลงเรามันเล็กนะ เราก็ติดอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่า ลดในพื้นที่ทางเดินด้วยนะครับ มันก็จะเปียกชื้นแฉะเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นก็อนาคตก็ถ้ายกแปลงสูงแล้วก็คงจะทำแปลงให้กว้างกว่านี้นะครับ เพราะว่า มันถือว่า เพื่อพอดีกับพวกสปริงเกอร์ตรงนี้นะครับ ปีกผีเสื้อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลดตัว ทางต้นไม้ทางโน้นนะครับ เป็นมะละกอแล้วก็มะนาวทางโน้นนะครับ ก็จะเปิดตรงนี้มันก็จะตรงนี้ก็จะเบาลงหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าตรงโน้นก็ถือว่านี่นะครับ ก็ เป็นปีกผีเสื้อแบบ อ่าโซนนี้ก็จะเป็นปีกผีเสื้อแบบ อ่าร้อยแปดสิบองศานะครับนี่นะครับ แต่ร้อยแปดสิบองศาก็จะลดพวก ต้นไม้พวกอ่า มะละกอนี่นะครับ เห็นไหมครับมะละกอ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ กำหนดทางเดินไม่เปียกนะถ้าถ้าแปลงอย่างนี้ก็คือ รดแบบนี้ก็จะดีกว่าเหมาะกว่านะครับมะนาวนี่นะครับ ลดแค่ตรงนี้นะครับ อาจจะลดวันละสองนาทีสามนาทีนะครับก็แล้วแต่เปิดวาล์ว อ่า เปิดครั้งละสองสามนาทีนะครับวันหนึ่งอาจจะ อ่าเช้ากลางวันเย็นนะครับ ก็คงไม่เปลืองน้ำเท่าไหร่นะครับ นี่แปลงนี้เราหยุดไว้นะครับหยุดไว้ก็ถือว่าชุ่มพอสมควรนะครับสำหรับการรดน้ำนะครับประมาณ สองสาม นาทีนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตรงนี้ อ่าก็โอเคครับเปียกหมดนะครับแปลงผักต้นผักก็คือได้ละอองน้ำได้ ความชื้นนะครับพอสมควรนะครับ นี่ นี่ก็คือเปิดสองโซนเนาะสองโซนก็อาจจะ ไหลค่อยหน่อยนะครับ ครับก็เลยจะลองปิดโซนนี้โซนนี้ก็จะแรงขึ้นนะครับ ก็จะแรงขึ้นหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันประมาณเกือบยี่สิบหัวเลยนะครับยี่สิบหัวเลย นะครับที่นับดูนี่ก็แปลงละ แปลงละสี่เนาะมีอยู่สี่แปลงก็สิบหกแหละถ้าแปลงนั้นโอเคก็ อ่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามหัวนะครับสำหรับ อ่าวาล์วตัวนี้นะครับวาล์วตัวนี้ใช้ยี่สิบสามหัว นะครับก็โอเค ก็ถือว่าลดเพื่อความชุ่มชื้นนะครับวันไหนร้อนๆเราก็มา ลดอาจจะลดบ่อยหน่อยนะครับวันไหนที่ปกติก็อาจจะลดแค่สามเวลานะครับเช้ากลางวันเย็นนะครับ ก็ ผัก แต่ถ้าอนาคตต่อไปก็อาจจะตั้งเวลานะครับลดทุกชั่วโมงชั่วโมงละนาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สลับกันลดนะครับตาม แรงดันน้ำที่เราพอจะ บริหารได้นะครับเพราะว่าน้ำประปาหมู่บ้านเราเข้าบ้านนี่ก็แค่ท่อสี่หุนนะครับมันก็คงจะไม่ ได้มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็ต้องแบ่งประมาณสักยี่สิบหัวยี่สิบหัวเนี่ยก็คือน่าจะโอเคนะครับสำหรับการ เปิดวาล์วรดน้ำอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการระบบน้ำ ตัวเรือนเพาะชำนะครับเพื่อที่จะให้ รดน้ำแบบสเปรย์นะครับมันก็ค่อนข้างจะ ไม่กี่หัวนะครับก็ความแรงก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ ในโรงเรือนอของเพาะชำของเราอย่างนี้นะครับก็ต่อไปเราก็ ถ้าเพาะกล้าผักก็ไม่มีปัญหาเรื่องการรดน้ำแล้วนะครับพอบางทีรดสายยางเนี่ยมันค่อนข้างจะแรงเกินไปแล้วก็ทำให้ต้นผักเนี่ย บางทีมีเศษดินเศษตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำ ปีกผีเสื้อนะครับก็ถือว่าโอเคช่วยในการรดน้ำ ได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับผักตระกูลกินใบนี้นะครับครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ สนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องกอไก่ Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และใครถ้าใครสงสัยเรื่องระบบน้ำตรงนี้นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาวิธีอยู่ ก็ได้นะครับ อาจจะถ้าเป็นพวก ปั๊มพวกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเปิดทีเดียวพร้อมกันได้เลยนะครับ เพราะว่าแรงดันมันค่อนข้างจะสูงกว่าประปานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าทำงานตามเป้าหมายที่ ทำไว้นะครับ แล้วก็ สำเร็จลุล่วงในส่วนนี้นะครับ แปลงผักส่วนนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ